ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Taxi Boss นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ map แบบนี้นะครับ ก็โอเค ความเดิมที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ไปขับรถส่งลูกค้าแล้วก็ แค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็มีรถ3ดาวนะครับ โอ้ย รถชนรถขยะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรับรถลูกค้ากันนะครับ เพราะว่าเราจะ หาตังค์ซื้อรถแบบว่าอัพรถให้แบบหรูขึ้นแล้ว เลยครับ เอ้ย เสียหลักนิดหน่อย เสียหลักนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปแถวที่อยู่อาศัยนะ เพราะผมคิดว่า แถวที่อยู่อาศัยเนี่ย คนน่าจะไม่ค่อยเยอะมากหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เออนี่ไง เพราะผมอยากเอา2ดาวอะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เอาได้แล้วไปไหนอะ ขับตามแผนที่ไปนะครับ คุณลูกค้าอยากไปไหน เดี๋ยวโอ้โหขับ อ๋อแค่นี้เองเหรอ โอ้ ขออภัยนะครับ คุณลูกค้าที่อาจจะแบบ Fast Furious มันเป็นเทคนิค ไอ้ ไปตัง ไฟเลี้ยวเปิดตอนไหนวะเนี่ย ปิดยังไงวะ อ่ะฮะ โอ้ย อันนี้บีบเลย อันนี้อะไร โอ้ โอ้ โอ้ย ขออภัยนะครับ เมื่อกี้เหมือนมันคอมมันกระตุกกระตุกไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไร นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาซื้อรถกันดีกว่า ไหนดูดิ มีรถอะไรบ้าง ซื้อตรงไหนวะ เดี๋ยวมันดูรถตรงไหนแล้ววะ อ๋อ ไปผิดที่ โอเค ดูรถนะครับ โอ้ย อันนี้ 6.3 ดาว มีลดราคาด้วย ต่อไปเราเอาคันนี้แล้วกัน ไม่ได้ดิ มันห่างนิดเดียว เอาคันไหนดีวะ แป๊บนึงนะครับ ผมดูคันของผมก่อน อ๋อ คันของผมเป็นอันนี้นะ มีคันนี้ด้วย คือเดี๋ยวว่าหนึ่งว่าไปบริษัทของเราก่อนนะครับ บริษัทแท็กซี่ โอเค อะไรเนี่ย เอา มันสร้างยังไงแล้ววะ คลังสินค้า แป๊บนึงนะครับผมลืมวิธีการเล่นไปจะหมดแล้ว โอ้ อ๋อนี่ไง เจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจอ <laughs> โอ้ต้องกดตรงกระเป๋าวันนี้ โอเคนี่ครับกำลังก่อสร้าง บนหนึ่งคนขับมาแล้ว เอาพัง โอ้โห เราหารถให้คน คันนี้เลย โอเค อัพ skill นะครับเราต้องอัพ ประสบการณ์ โอเค แล้วปูนมันหาจากไหนวะ <laughs> ไม่รู้โอเคเราไปวิ่งรถกันต่อดีกว่าเราแก้ปัญหาเสร็จแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะแก้ปัญหาเสร็จนี่โคตรนานเลย โอเคไปหาลูกค้ากัน เดี๋ยวเราจะไป แถวบ้าน ก็เลี้ยวไหนวะ เดี๋ยวนี้ สี่มีแต่สี่ดาว โอ้โห3ดาว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ซิ่งเกิน ขับแบบ ไม่กลัวกฎหมาย โอ้ย โอ้ย ชนมาเลย โอ้ย ชนอีกละ โอเคอันนี้มีใครบ้าง 1.6 1.8 อุ้ย อะไรวะอ๋อ1มีแต่1อ่ะ เฮ้ยไม่มี3ดาวเลย อยากได้3ดาวนี่ ไม่มีเลย ต้องเจอให้ได้ แถวนี้น่าจะมีนะ โอ้โห มันเป็นทางงี้เลยเหรอวะ <laughs> โอ้ มีไหม เราต้องไปโรงงานวะ เอาผมรับคน สาวคนนี้ก็ได้ ขึ้นมา เขาบอกคันเราเล็กเกินไป แป๊บผมไปโรงงานก่อน เดี๋ยวเราจะไปรับลูกค้าที่โรงงานกันนะครับ ที่นี่มันไม่มี ลูกค้าแบบยังไงอะตามความต้องการของเรา อุ้ยเลยโอ้ย อะไรเนี่ย นี่เราขับมาดีนะเนี่ย ใช่ไหมวะ ขับมาที่โรงงานแล้ว ว่าจะมีลูกค้าอุ้ย 3.3 เนี่ย มีแถว3นี่เจอละ ขึ้น โอ้อยู่ไกลเกิน โอ้ โอเคสวัสดี ช่างซ่อมคุณ ดาโกต้าเซนอะไรวะ เซนเทล ใช่ไหม อ่านถูกไหมวะ <laughs> อ่านชื่อลูกค้าผิดนี้เรียบร้อย เนี่ยครับขับแบบโอ้ Fast Furious โอ้โหเจอโค้งครับ โอ้ รถคันนี้เร็วมากเร็วอยู่แล้วครับ เพื่อความแบบทันใจของลูกค้านะโอ้โหดิฟเนี่ย เนี่ยชอบใจหรือเปล่า ชอบใจหรือเปล่าลูกค้า ไอ้ดิฟโอ้โห เป็นไงเร็วใช่ไหมล่ะ ไอ้สปริง อ๋อแสดงว่าแบบปูนมันจะได้มาจากลูกค้าใช่ไหม โอ้ย นี่อะไรเนี่ย แค่เราไปโรงงานกันต่อดีกว่า ไปทางไหนแล้ววะ ต้องเลี้ยวกลับ แป๊บนึงผมดูก่อนว่าตอนนี้ พนักงานของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ไปฝึกทักษะไป อ๋อถ้าเราให้เขาไปฝึกคือเขาจะขับรถไม่ได้ โอเค แล้วมันดูได้ ฮะ คือ ดูยังไงว่าตอนนี้พนักงานแท็กซี่เราอยู่ไหน โอเค ไปโรงงานดีกว่า อืมอืมอ่า อ่า ใช่ไหมว่าทางนี้ใช่ กลางอะ โอเค ไม่มีรถขับเราขับแบบยังไงก็ได้ อืมอืมอืม สะบัดรถสวนมา โอ้โห อุ้ย 2.9 ฮะ นี่ Let's go bro เป็นยังไงบ้างอ่ะสบายดีสบายดี คุณพาฉัน เดี๋ยวพาไปแน่นอนแหละ ไม่ต้องห่วง ซิ่งเลยนะซิ่งเลยนะ โอ้ขับรถเร็วได้ตังค์เว้ย มา อ๋อ เจอโค้งมันต้องเบรกใช่ไหมครับลูกค้า แม่งจะติดในตัดอยู่แล้วเฮีย มา โอ้จริงเราน่าเหินลงสะพานเลยนะ <laughs> จอดอย่างนี้ก็ได้ แจ้งเยอะ 1,200 โอเค ไปดู บริษัทผมนี่มันตามติดตามยังไงวะ คือผมดูว่าแบบพนักงานผมอยู่ไหนบ้างยังไง ผมจำได้นะมันมีให้ดูอยู่ ต้องยูเทิร์นอีก ไป ฉันเคยใช้ชีวิตทีละ1ส่วน4ไมล์โอ้ โอ้ โอ้ เข้าพุ่มเลย เราต้องใช้ชีวิต แบบส่วน4ไมล์นะครับทุกคน มา เร็ว อันนี้120โอ้ โอ้ยโอ้ยโดนเลยสวนไปวะดีนะไม่ชนโอ้โห ไอ้ ร้อย เจอลูกค้าไหมเอ่ย อุ้ยเนี่ย 3.3 พอดี ลูกค้าดูไม่พูดจาเลย โอเคได้เฉยสวัสดี ลูกค้าดูเป็นคนเงียบๆนะครับ เบสวูดได้โปรดแล้วจัดให้เอาแบบเร็วๆเลยนะ ลูกค้ากลัวไหมครับ ลูกค้ามีประกันเปล่า ก็ I'm sorry นะลูกค้า อย่าบอกขึ้นไม่ได้ เอาขึ้นได้นี่ บนรถผมจะมีไนตรัสด้วยนะเห็นมันสีฟ้าๆเมื่อกี้ เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้มองทางเกือบตายอะ โค้งหักศอกไอ้ เนี่ยเป็นไงท่านลูกค้า ไกลจังวะลูกค้า โอ้ย ได้เยอะอยู่นะ เราไปลองดูนี่ว่าซื้ออะไรได้บ้างอีก บายคา ค้าง มาตัวนี้ค้างเฉย เอ้า ผมเดินเองนะครับอันนี้ ผีหลอกก็เปล่า บายคา <laughs> ยังเดินเองไม่จบ เอา16,000ไปเลยไหม เราคันนี้ดิ ผมชอบสีขาวอะ ผมวิ่งสักอีกเที่ยวแล้วกัน ขับมันเฟี้ยวฟ้าว โอ้ย ทางโอ้ <laughs> ชนเลย โอ้ชนเสาไฟฟ้าเลยโอ้ ไม่ได้ตั้งใจนะครับอันนี้ มันบังทางอะ ต้องเลี้ยว โอเคได้เท่าไหร่เนี่ย ขอบคุณ ไปซื้อรถ ซื้อเลย ส่วนอีกคัน เราอัปเกรด ต้องอัปเกรดแล้ว อ๋อ ส่งผู้บริโภค โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราเอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับ ก็ไปละเจอกันนะครับ